ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ munkong Gadget Review วันนี้ต้องขอบอกได้เลยครับผมว่า special มากๆ เรามาอยู่กับหูฟังตัวใหม่จากแบรนด์ Tanchjim ซึ่งชื่อของเธอนั้นก็คือ Hana ครับ ตัว Hana ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ new version เพราะว่า Hana เนี่ยเคยออกมาเมื่อหลายปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่อัปเกรด และเราจะมารีวิวตัวใหม่กันครับ วัสดุที่ใช้ทำเจ้าตัวหูฟัง Hana ตัวนี้จะเป็น สามหนึ่งหก Stainless Steel ซึ่งจะเป็น Stainless ที่สามารถกันการเกิดสนิมได้ดีมากๆครับ ต้องขอบอกได้เลยว่าเหตุผลที่ดีไซน์มันสวยและวัสดุมันดูดีเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าตัววัสดุตัวนี้แหละครับ หูฟังตัวนี้ครับผมผ่านการทำอย่างพิถีพิถันมากๆ โดยขั้นตอนผ่านความร้อนและการขัดด้วยมือแบบ handmade กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งตัวไดอะแฟมของเขาครับผมจะเป็น Liquid Polymer Diaphragm ครับ โดยที่ driver ของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้จะเป็น driver Dynamic แบบ ดี เอ็ม ที Technology ซึ่งเป็น Duo Magnetic ครับ โดยที่ค่าโอห์มของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสอง ครับ และค่าความไวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล หากใครก็ตามเนี่ยต้องการจะเอาหูฟังตัวนี้ไปใช้ร่วมกับ DAC Amp นะครับผมก็จะสามารถขับได้ง่ายมากๆเลยครับ โดยที่แจ็คของหูฟังตัวนี้จะเป็นแบบ สามจุดห้า เป็นขั้วแบบ ทู pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ โดยที่ตัวสายครับผมจะเป็นสายทองแดงเคลือบเงินแบบ โอ เอฟ ซี Oxygen Free Copper ซึ่งจะทำให้ตัวนำสัญญาณเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยครับ นอกเหนือจากตัวหูฟังแล้วนะครับผมเขายังแถมจุกหูฟังมาให้ทั้งหมด หก แบบด้วยกัน ใครก็ตามที่ชอบย่านเสียงแบบไหนเนี่ยก็สามารถลองเปลี่ยนจุกหูฟังดูได้ครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อเรื่องเสียงด้วย และเขาก็ยังแถมเคสใส่หูฟังที่ต้องขอบอกได้เลยว่าวัสดุเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากๆอีกด้วยครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องเสียงกันบ้างครับ ในส่วนของเรื่องเสียงเนี่ย Hana จะเป็นหูฟังที่ให้น้ำเสียง balance ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ในแต่ละย่านนั้นจะทำออกมาได้สมดุลกันมากๆ ในเรื่องของเบสจะให้เบสที่ฟังสนุกแน่นกำลังดีมีมวลเสียงที่อิ่มนุ่ม ในส่วนของเสียงร้องก็จะมี color เล็กน้อยให้เนื้อเสียงที่ฟังสะอาด ฟังสบายไม่รู้สึกขุ่นเลยแม้แต่น้อย เรื่องเวทีเสียงนั้นดีครับแคบเสียงชิ้นดนตรีนั้นมีช่องไฟที่ห่างกันได้อย่างลงตัวครับ ย่านแหลมมีความสดใส ปลายแหลมละเอียด ไม่คมจนขึ้นขอบ สามารถฟังเพลงแนวป๊อปอะคูสติก และแนวเพลงตลาดทั่วไปได้อย่างดีครับ โดยที่ราคาของตัว Tanchjim Hana จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ หากใครก็ตามต้องการจะสั่งซื้อแล้วก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย หรือสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทางเว็บ munkong gadget ดอท คอม หรือทาง munkong แก็ดเจ็ท Shopee หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ตามสาขาด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงมากๆนะครับ สวัสดีครับ